คนตายจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อแก้แค้นในค่ำคืนณประตูแห่งนรก เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและธรรมดา ชีวิตของเขาดูจะปกติดี จนกระทั่งหายนะซอมบี้ล้างโลกได้เกิดขึ้น ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของมัน ไม่มีใครรู้วิธีที่จะหยุดหายนะในครั้งนี้ สวัสดีครับ ในวันนี้ผมได้หยิบเกมจากค่ายที่ทำเกมถูกใจแฟนๆ ที่ชื่นชอบความสยองขวัญ ผสมกับหนังไล่ฆ่าแบบ slasher อย่างค่าย Puppet Combo ในเกม Night at the Gate of Hell ค่ำคืนสุดหลอน ณ ประตูแห่งนรก เกมยิงซอมบี้ผสมกับการเอาชีวิตรอด ที่ gameplay ในรอบนี้จะเน้นไปที่ความแอคชั่น มีความเลือดสาด และเนื้อเรื่องที่พาลุ้นระทึกเหมือนอย่างเคย หายนะในครั้งนี้มันจะไปจบที่ตรงไหน และชายหนุ่มผู้เป็นตัวเอกของเรื่องจะทำอย่างไรต่อไป เราต้องไปรับชมกันครับ และวิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม ณสุสานเซนต์แมรี่ เรื่องราวจะเริ่มต้นขึ้นที่ภาพของหลุมศพที่ได้ถูกเปิดออกมา พร้อมกับเสียงปริศนาที่พูดขึ้นมาว่า ประตูบานแรกได้เปิดขึ้นแล้ว เริ่มงานเลี้ยงฉลองได้ แล้วภาพก็จะตัดมาที่เลียม ชายหนุ่มที่เดินทางมายังสุสานนี้ เพราะว่าเขาได้นัดพบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่นี่ แต่เมื่อมาถึงเขากลับไม่เห็นวี่แววของเธอเลย เขาได้เดินตามหาหญิงสาว จนในที่สุดก็เจอเธออยู่ในส่วนลึกด้านในของสุสาน โดยหญิงสาวคนนี้จะมีชื่อว่าเรเซอร์ และจุดประสงค์ที่ทั้งคู่นัดกันมาเจอที่นี่ ก็เพื่อที่จะมีอะไรกัน แต่เลียมกลับไม่ได้พกถุงยางอนามัยมาด้วย ทำให้เลเซอร์จึงไล่เขาให้ไปหามา ไม่งั้นเธอจะไม่ยอมมีอะไรด้วย เลียมที่ไม่มีทางเลือก จึงต้องกลับไปเอาถุงยางอนามัยที่รถของเขา แต่เมื่อเลียมเดินกลับมา เขากลับพบว่าเลเซอร์ได้ถูกซอมบี้ที่สวมใส่ชุดลัทธิกำลังกัดกินเธอจนเสียชีวิต ทำให้เลียมต้องรีบหนีเอาตัวรอด เขาได้วิ่งเข้าไปในโบสถ์ เลียมพยายามหาทางหนี จนสุดท้ายก็ได้เจอกับซอมบี้แม่ชีที่เข้ามาฆ่าเขาเสียชีวิต ภาพตัดมาที่วูดไซด์อพาร์ตเมนต์ ในเวลานี้ทั้งเมืองได้ถูกซอมบี้ยึดครองไปหมดแล้ว และเดวิดชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขายังมีชีวิตรอดอยู่ เขาได้สูญเสียภรรยาไป และตัวเขาเองก็ติดอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ แม้ว่าจะเศร้ากับการจากไปของภรรยา แต่ไม่นานเดวิดก็สามารถรวบรวมสติของตัวเอง และตัดสินใจที่จะหนีไปจากที่นี่ เดวิดเริ่มค้นหาสิ่งของต่างๆในการเอาชีวิตรอด และต่อสู้กับพวกซอมบี้ ไม่ว่าจะเป็นปืน มีด หรือว่าอุปกรณ์ปฐมพยาบาลจากนั้นเดวิดก็ได้จัดการเพื่อนบ้านที่อยู่ชั้นเดียวกับเขาที่ได้กลายเป็นซอมบี้กันไปหมดแล้ว เดวิดหาทางเปิดการทำงานของลิฟต์ได้ แต่ก่อนที่จะลงลิฟต์ไป เดวิดยังคงอาลัยอาวรณ์กับร่างไร้วิญญาณของภรรยา เขาจึงอุ้มเธอออกมาด้วย แต่สุดท้ายภรรยาของเขาก็ได้กลายเป็นซอมบี้ไปจนได้ ทำให้เดวิดต้องใช้มีดปักไปที่หัวของเธอและเดินจากไปในระหว่างที่เดวิดอยู่ในโซนล็อบบี้ของอพาร์ตเมนต์นี้เขาก็ได้ยินวิทยุที่แจ้งข่าวว่าให้ผู้รอดชีวิตไปรวมตัวกันที่ชายฝั่งเพื่ออพยพไปพร้อมกันเดวิดจึงมุ่งหน้าไปที่นั่นทันทีเมื่อมาถึงเมืองชายฝั่งเดวิดก็ได้พบกับเหล่าผู้รอดชีวิตจำนวนหนึ่งที่กำลังโดนซอมบี้ที่สวมใส่ชุดลัทธิล้อมเอาไว้เดวิดได้จัดการกับพวกมันและเข้าไปช่วยพวกเขาได้เดวิดได้เจอกับกัปตันที่เขามีความสามารถในการขับเรือสกีเตอร์นายทหารเก่าสแตนชายปกติธรรมดาที่เราอาจจะคุ้นๆหน้าของเขาเพราะว่าเขาเนี่ยเคยปรากฏตัวในเกม Bloodwash มาก่อนด้วยเบอร์ลินดาหญิงสาวที่มากับลูกชายของเธอชาลส์ลูกของเบอร์ลินดาที่หน้าตาของเขาอาจจะดูไม่สมกับอายุเท่าไหร่นักเมื่อเดวิดพูดคุยกับกัปตันเขาจะขอบคุณที่เดวิดเนี่ยเข้ามาช่วยพวกเขาเอาไว้และได้ขอให้เดวิดหาของมาสามอย่างเพื่อใช้ในการซ่อมเรือเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะได้หนีออกไปจากที่นี่เดวิดจึงเริ่มค้นหาในหมู่บ้านและแน่นอนว่าเขาก็ต้องต่อสู้กับซอมบี้มากมายภายในเมืองรวมถึงซอมบี้ชนิดใหม่ๆอย่างสุนัขซอมบี้แต่เขาก็สามารถจัดการมันได้เมื่อมีของทั้งสามอย่างเดวิดก็รีบกลับไปหากัปตันจากนั้นพวกเขาก็ซ่อมเรือและออกเดินทางในขณะที่อยู่บนเรือกัปตันจะพยายามหาตำแหน่งบนแผนที่สถานที่ที่พวกเขาน่าจะไปและปลอดภัยจากเหล่าซอมบี้แต่แล้วพวกเขาก็ถูกฉลามซอมบี้เข้าโจมตี เบอร์ลินดาจะถูกกัดเสียชีวิตส่วนคนอื่นก็ต้องสละเรือและหนีไปโดยสแตนเขาจะอาสาอยู่ถ่วงเวลาไว้ให้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถหนีไปได้สแตนได้ยืนหยัดเพื่อต่อสู้กับฉลามซอมบี้จนเขาก็น่าจะเสียชีวิตไปอีกคน
Come get me, you rotten piece of shit!
เดวิดและคนที่เหลือเดินทางมาถึงเกาะปริศนาเกาะหนึ่งโดยคนอื่นๆจะรออยู่บนชายหาดส่วนเดวิดจะเข้าไปสำรวจด้านในเกาะเดวิดได้เจอผู้รอดชีวิตคนหนึ่งเธอเป็นหญิงสาวที่มีชื่อว่าซูซี่หลังจากเขาพยายามช่วยเธอสุดท้ายเธอก็กลายเป็นซอมบี้ทำให้เดวิดต้องฆ่าเธอทิ้งเดวิดเดินสำรวจต่อไปจนเจอกับหมู่บ้านที่ตอนนี้เนี่ยไม่มีผู้คนอยู่เลยเหมือนว่ามันถูกทิ้งร้างเอาไว้เดวิดพยายามหาข้อมูลจนเขาได้พบว่าหมู่บ้านแห่งนี้ได้มีการทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างขึ้นจนมันได้ส่งผลให้มีปีศาจปรากฏตัวออกมาคนในหมู่บ้านจึงพยายามอพยพออกไปจากที่นี่เบาะแสดังกล่าวทำให้เดวิดเริ่มคิดได้ว่าเหตุการณ์ที่ซอมบี้ระบาดนี้อาจจะมาจากฝีมือของใครบางคนที่เปิดประตูนรกเรียกพวกมันขึ้นมาผ่านพิธีกรรมนั่นหมายความว่าหายนะที่เกิดขึ้นอยู่นี้ก็อาจจะมีวิธีที่จะหยุดมันได้เดวิดเดินออกมาจากบ้านแต่เขากลับถูกซอมบี้จากลัทธิปริศนาจับตัวไป เดวิดได้ตื่นขึ้นมาภายในห้องขังโดยมีกัปตันถูกขังอยู่ห้องข้างๆกัปตันบอกว่าเขาและคนอื่นๆตามเดวิดเข้าไปในหมู่บ้านแต่หลังจากเดวิดหายตัวไปพวกเขาก็ถูกจับตัวตามไปด้วยทำให้เดวิดต้องหาทางหนีและช่วยคนอื่นๆที่เหลือออกไปจากที่นี่ซึ่งที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยซอมบี้จำนวนมากพร้อมกับซอมบี้ลัทธิแปลกๆที่พวกเขาเนี่ยมีอาวุธติดตัวเดวิดได้ออกตามหาคนอื่นๆจนเจอทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสกีเตอร์ชาวกัปตันและยังได้เจอกับชายปริศนาคนหนึ่งที่เขาไม่ได้สวมเสื้อผ้าด้วยซึ่งเขาก็น่าจะถูกจับตัวมาด้วยเหมือนกันเดวิดได้หาทางหนีและเจอเบาะแสต่างๆมากมายเกี่ยวกับการเปิดประตูนรกและยังได้เจอกับสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการหลอมรวมจากซากศพเศษเนื้อของคนตายเข้าด้วยกันมันเหมือนกับว่าเจ้าสิ่งสิ่งนี้มันได้หลุดมาจากนรกแต่สำหรับเดวิดที่เขาได้ลุยเดี่ยวมาจนถึงที่นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะจัดการเจ้าสัตว์ประหลาดนี้ลงได้เดวิดเดินหน้าต่อไปทำให้เขาได้เจอกับบาทหลวงไฟสไตน์ที่เป็นตัวการของเรื่องราวทั้งหมดนี้เขาเป็นคนเปิดประตูนรกและทำให้มีหายนะเกิดขึ้นทั่วทั้งโลกโดยบาทหลวงไฟสไตน์เขาเคยเป็นบาทหลวงประจำเมืองที่อยู่ชายฝั่งสถานที่เดียวกันกับที่เดวิดได้เจอผู้รอดชีวิตคนอื่นๆเขาเคยเป็นผู้ศรัทธาในพระเจ้าแต่แล้ววันหนึ่งเขาก็เริ่มหันสู่การหลงใหลในเรื่องของนรกและความมืดเขาได้ถูกหนังสืออาถรรพ์ครอบงำจิตใจของเขาและต่อมารูปลักษณ์ของเขาก็เปลี่ยนไปเขาเริ่มมีผู้ติดตามมีลัทธิและเขาก็เปิดประตูนรกปล่อยกองทัพซอมบี้ออกมาเพื่อทำลายล้างโลกใบนี้บาทหลวงไฟสไตน์บอกว่าตอนนี้มันสายไปแล้วเดวิดไม่สามารถหยุดยั้งหายนะครั้งนี้ได้และเขาก็ทำการเผาตัวเองเสียชีวิตไปต่อหน้าเดวิด เดวิดได้ตัดสินใจหยิบหนังสือในมือของบาทหลวงมาคาดว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นพิธีกรรมที่บาทหลวงใช้ในการเปิดประตูนรกเดวิดได้พาคนอื่นๆที่เหลือรอดหนีออกไปจากคุกแห่งนี้พวกเขาได้มารวมตัวกันที่โบสถ์แห่งหนึ่งเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับศึกสุดท้ายของมนุษยชาติเพราะว่าพวกซอมบี้ทั้งหมดก็น่าจะมาตามหาหนังสือเล่มนี้ความหวังอันน้อยนิดของเดวิดที่ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่รู้วิธีที่จะปิดประตูนรกมีเพียงสิ่งเดียวในตอนนี้ที่เขาและเพื่อนๆพอจะทำได้นั่นคือยืนหยัดสู้จนวาระสุดท้ายแต่ยังไม่ทันที่จะเริ่มสู้ชาลส์ก็ได้จบชีวิตตัวเองไปซะก่อนเหลือเพียงเดวิดกัปตันสกีเตอร์และนักโทษที่ไม่ใส่เสื้อผ้าพวกเขาได้ร่วมแรงร่วมใจกันต้านซอมบี้จำนวนมากที่ได้บุกเข้ามาและพวกเขาก็เสียชีวิตกันไปทีละคน จนเหลือเพียงเดวิดตัวคนเดียว ซึ่งตอนนี้เขาได้ถอยมายังด้านในของโบสถ์ เดวิดดูเหมือนจะต้านพวกซอมบี้ไม่อยู่ แต่ในวาระสุดท้ายที่เขาคิดว่ายังไงเขาก็คงไม่รอด ประตูจากนรกก็ได้เปิดขึ้น พร้อมกับการปรากฏตัวของสแตน ที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาได้มาช่วยจัดการกับซอมบี้ทั้งหมดที่เหลือ เมื่อทั้งคู่จัดการกับซอมบี้ทั้งหมดได้แล้ว ทั้งคู่ก็ได้เข้าประตูมิติเพื่อหนีไป แต่สถานที่ที่พวกเขาโผล่มา มันกลับดูไม่เหมือนโลกมนุษย์เลยสักนิด
Uh-oh.
What?
I think you need to read that book and see if there's anything about getting back home.
Home?
'Cause we sure as hell ain't in Kansas anymore.
ซึ่งที่นี่มันก็คือขุมนรกของจริง สแตนได้หันมาถามเดวิดว่าเขาพอจะอ่านหรือหาข้อมูลจากหนังสือเล่มนั้นได้ไหม เผื่อว่ามันจะมีวิธีที่จะพาพวกเขากลับไปยังโลกมนุษย์ได้ ภาพได้เผยให้เห็นหัวกะโหลกขนาดใหญ่ และปราสาทปริศนาภายในนรกแห่งนี้ ชะตากรรมของเดวิดและสแตนก็น่าจะต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดกันในนรกต่อไป จนกว่าจะถึงลมหายใจสุดท้ายของพวกเขา แล้วเกมก็ได้จบลง โดยนอกเหนือจากตัวเกมหลัก เกมนี้เนี่ยยังมีอีกสองโหมดพิเศษ อย่างเรื่องราวปั่นๆของฆาตกรที่ไล่ฆ่าคน และผ่าก้นของเหยื่อไปเก็บสะสมเอาไว้ กับอีกหนึ่งตอนที่เป็นเรื่องราวของด็อกเตอร์เฟรดสไตน์และคฤหาสน์ในนรกของเขา ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องมากเท่าไหร่ครับ และเกมนี้ทางผู้พัฒนาอย่างคุณ Jordan King ได้บอกเอาไว้ด้วยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเกม คือเหตุการณ์ที่ต่อจากเรื่องราวของเกม Bloodwash หรือว่าร้านซักผ้าสยองที่ผมเคยได้ทำสรุปไป โดยเราจะได้เห็นตัวละครอย่างสแตน เพื่อนบ้านของซาร่า และเลียม ชายหนุ่มในตอนต้นเกม ซึ่งเขาเนี่ยก็คือแฟนเก่าที่ไม่เอาไหนของซาร่าที่ได้เลิกลากันไปเรียบร้อยแล้ว และยังมีชายแปลกๆที่ซาร่าเจอบนรถประจำทาง เขาก็ได้กลายมาเป็นซอมบี้ในเกมภาคนี้ด้วยครับ นอกจากนี้คุณ Jordan King ยังได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างเกมนี้ขึ้นมา จากหนังที่มีชื่อว่าซอมบี้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า อีกด้วย สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุน และร่วมกันเป็น supporter ของช่อง รวมถึงท่านที่กด Super Thanks หรือ donate กันมาด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม Night at the Gates of Hell ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ